สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ ตอนนี้เราถึงเกาะพะยามแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาไหว้เจดีย์นะคะ เจดีย์กลางน้ำที่เกาะพะยามค่ะ มาเข้าห้องน้ำพี่น้องเบิงวิวหน้าห้องน้ำเพิ่น อันฟ้าว เดี๋ยวข่อยใส่เข็มขัดก่อนข่อยเข้าห้องน้ำข่อยฟ้าวให้ผู้อื่นเข้าข่อยบ่ได้ใส่เข็มขัด <laughs> เพราะวิวมันสวยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมีใครอยู่เดี๋ยวจะได้ถาม
ค่ะไหม
มีใครอยู่ไหมคะ
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วหมดแล้วไป เราจะได้บอกเขาว่าหมดแล้ว ค่ะ นุ่นเขาไปถึงกันแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs>
เขาไปกันหมดแล้ว
โอ้โหวัดอยู่ริม อยู่ริมชายหาดเลยเนาะ
นะคะอ๋อนู่นเจดีย์
ใช่ใช่เจดีย์กลางน้ำ
ขอเข้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆไป ตามภาษาสาวน้อย <laughs> ขี่รถ รถซิ่งมา
<laughs>
ไปน้องเนเน่ไป
ตะกี้ พอเขาเลี้ยวเข้าอีกมุมหนึ่งไปคันเดียวอะเป็นห่วง
เออ อืมค่ะ
น้องเนเน่ก็มอง
ค่ะ สาธุค่ะ เจ้าแม่กวนอิมสาธุค่ะ นี่ค่ะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ คณะทัวร์เราก็เริ่มไปแล้วค่ะ เดินทางไปยังเจดีย์กลางน้ำค่ะทุกคน ซอหันหน้ามา หันหน้ามาค่ะ สวยมากค่ะ วิวเลิศมาก ชึบ งดงามนะคะ นี่ค่ะ วัด วัดอยู่ติดชายหาดนะคะทุกคน วัดน้ำทะเลใสใสพี่น้อง น้ำทะเลใส ตรงโน้นเป็นสะพานปลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขตบริเวณของวัดนะคะ อันนี้นางเอกช่องเรานะคะ ก็คือซอสี่นะคะ ร้านกวาง <laughs> กวางตะลุงวะหนองไผ่ค่ะ จับหมวกดีๆเด้อซอเด้อ เอาเขาไปแล้วเขาถ่ายรูปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
ไปไหว้พระกันนะคะทำบุญเสริมสร้างบารมีค่ะ รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก รวยชาตินี้ชาติหน้าและชาติอนาคตค่ะ
<laughs> สาธุ สาธุ ค่ะ
เดินไปนะหนึ่งสองสามอ่ะโบกมือแล้วเดินไป เดิน เกษียณสำราญ เกษียณสำราญ
เกษียณสำราญจ้า
เฮ้ยคนนี้เดินช้าสุดเพราะว่าเป็นนางงามแห่งเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
หน้าแล้ว ซอสีอยู่หน้าแล้ว <laughs>
ก็บอกว่าเขาไม่เช็คไม่เช็ค แต่จ้างคนเนี้ยเขาไม่เช็ค นี่พิธีกรที่บอกอยู่เนี่ย
เจดีย์กลางน้ำ ถึงแล้วค่ะ เจดีย์กลางน้ำแล้วนะคะ ทางต่างระดับค่ะ โอ้อันนั้นเสาเป็นหอยเกาะนะ
อ๋อเจ๊หงทำไมไม่เรียกเราไปถ่ายบ้างวะ
หอยนะ
เนี่ยต้องให้ถ่ายไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องต้องต้องเราต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ให้ให้ให้
ไปเดี๋ยวเราค่อยกลับมาค่ะ กลับมาค่อยค่อยมาถ่าย โอ้หอยหอยจับ
เนี่ยยืน
อ่ะยืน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 
ช่องว่าง
ตรงนี้เลยค่ะ
คุณขาอยู่ในอ่าอยู่ตรงนั้นค่ะ ดีอ่าสี่คนมา
ค่ะ Action <laughs>
หนึ่งสองสาม
มาเจ๊หงมา
อ่าพอพูดไป
เจ๊หงมา
พี่เกดเข้ามาอีกขยับมาอีกโอเค
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ได้ทุกช็อต ได้ทุกช็อต ถึงแล้วไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระรับพรนะคะ โอ้ย บุญหลายสายยาวจังหอด อุ้ยปลา ปลา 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 นี่ค่ะทุกคน เบิ่งป่าเพื่อนบ้านเพื่อนเด้อหลายคักพุ่น เบิด ปลาเต็มไปหมดเลย สุดยอด สุดยอด
ใช่ใช่ใช่โอ้ยปลาสวยๆเนาะ
โอ้ย ป่าสวยๆทั้งนั้นเลย ป่าอย่างเดียวเนาะนี่เนาะ
แม่นนะ
ป่าทะเลป่าหลายๆจ้ะพี่น้องนู่นน่ะ
แม่นอยู่บ่ต้องลงไปเบิ่งเลยค่ะเบิ่งในนี้
สีเขียว โอ้ย ไม่ต้องไปดำปลาน้ำปลาการัง
เราดูในนี้เลยเนาะอู้อย่างใสอู้เต็มเต็มเต็ม
อืมสุดยอดเยอะมากเยอะมาก ใสเนาะ ใสกิ๊กเลย
โอ้ยหนูก็สะออน
งามงามงามสะอ่อนหลายคัก จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official วันนี้เราอยู่ เจดีย์กลางน้ำของเกาะพะยามค่ะ บ๊ายบายค่ะ